สวัสดีค่ะ เซลล์พี่นุ่น เอ็ม จี ยืนหนึ่งไม่ยอมนั่งการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งกลับมาพบกับช่อง YouTube เซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้พี่นุ่นอยู่กับรถ MG Extender กระบะพันยักษ์ที่ต้องบอกว่ามาแรงมากๆ เราพามาชมอีกหนึ่งรุ่นที่พี่นุ่นเคยทำรีวิวลงช่องทาง YouTube เซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือ MG Extender กระบะแคปเกียร์ธรรมดาออโต้ยกสูงรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ ราคาค่าตัวของน้องอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมว่าเขาจะหล่อเหลาสู้ MG Extender รุ่นพี่กันขนาดไหนสำหรับดีไซน์กระจังหน้านะคะ รุ่นนี้ค่ะเป็นการ Generation นะคะ หรือ Minor Change นะคะ รุ่นที่ สอง ของ Extender ค่ะ กระจังหน้าขนาดใหญ่ค่ะ ตกแต่งด้วยโครเมียมพร้อม เอ็ม จี นะคะ โลโก้ขนาดใหญ่ค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นไฟ Full แอล อี ดี พร้อมระบบ Daytime Running Light เปิดปิดอัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว โคมด้านบนค่ะจะเป็นไฟเลี้ยวค่ะ แล้วก็ไฟหรี่ส่วนด้านล่างจะเป็นโคมด้านไฟส่องสว่างนะ บอกเลยใครที่ติดตามเซมินุ่นยืนหนึ่งนะ จะคุ้นเคยกับหน้าตานี้อย่างแน่นอน ดีไซน์ด้านข้างค่ะ ด้านข้างค่ะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับล้อแม็กหรือล้ออลลอยค่ะ ขอบ สิบแปด ค่ะ รุ่นนี้ค่ะติดตั้งมาจากโรงงานเลยเป็นสีโครเมียมตัดด้วยสีดำให้สีสไตล์แบบ two-tone แบบนี้เลยค่ะ ยางที่เขาให้มาบอกเลยว่าเป็น Bridgestone Dueler นะคะ บอกเลยตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนล้อกันหล่อแล้วคุณลูกค้า บริเวณด้านข้างค่ะ ถ้าสำหรับ MG Extender ตัวสูงเราจะติดตั้งบันไดด้านข้างนะคะ มาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นพลาสติกค่ะ เนื้อแข็งหรือวัสดุ พี พี หรือโพลีพีอีแข็งแรงทนทานรองรับน้ำหนักได้จริงตัวนี้ใช้เป็นนานๆไม่เป็นสนิมแน่นอน กระจกมองข้างตกแต่งด้วยโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยว ปรับพับไฟฟ้าอัตโนมัติ Smart Keyless ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่นนี้ กระบะด้านหลังอะคุณลูกค้า รุ่นนี้เป็นกระบะแคปต้องบอกเลยว่าเขาทำดีไซน์มาค่อนข้างยาว ขนได้เยอะจุได้จริงนะคะ ตัวนี้ติดตั้งกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง จุด และกันชนด้านหลังหรือบันไดบันไดด้านหลังนั่นเอง บอกเลยว่าดีไซน์ของ Extender เขาตกแต่งมาให้สวยงามจริงๆคุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ภายในดีกว่าว่าคันนี้เขาจะตกแต่งมาได้หรูหราขนาดไหนค่ะสำหรับภายในค่ะต้องบอกเลยว่ารุ่นท็อปสุดค่ะของ Extender ภายในจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ ตัดด้วยสีดำแบบนี้เลยเพิ่มความหรูหราให้กับห้องโดยสาร หน้าจอค่ะตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อแบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ ตัวนี้ค่ะมีระบบ iSmart ด้วยค่ะ จะเชื่อมต่อรถคุณลูกค้าค่ะ แอป เอ็ม จี Thailand กับโทรศัพท์มือถือเชื่อมต่อกับรถคันนี้ค่ะ สามารถสั่งสตาร์ทค่ะ ผ่านโทรศัพท์มือถือและก็ยังสามารถป้องกันการโจรกรรมเช็คตำแหน่ง จี พี เอส ได้ โทรฟรีค่ะ ไม่จำกัดเครือข่ายเลยเดือนละ ห้าสิบ นาที ห้า ปีเลยค่ะคุณลูกค้า พวงมาลัยค่ะ มัลติฟังก์ชันค่ะ รุ่นนี้ค่ะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ เทอร์โบ กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีด คุณลูกค้าบอกเลยครบจบมากๆ กระบะแคปตัวนี้เป็นกระบะแคปแบบเปิดได้แบบนี้เลย บอกเลยว่า เอ็ม จี เขาเคลมเลยว่าห้องโดยสารของเรากว้างที่สุดนะคะ ในรถรุ่นคลาสเดียวกันอย่างแน่นอน ตอบโจทย์มากๆค่ะสำหรับสายที่ต้องบอกว่าอยากได้รถเอาไปทำกินและก็เป็นรถสำหรับครอบครัว เดี๋ยวเราไปสรุปรายละเอียดและโปรโมชั่นกันดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้เซวินุ่นจัดโปรโมชั่นอะไรให้กับคุณลูกค้ากันบ้าง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับน้องคนเล็กหรือชายกลางแห่งบ้าน เอ็ม จี Extender กระบะพันยักษ์ค่ะ คันนี้ค่ะราคาค่าตัวของน้องอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เซพินุ่นจัดโปรโมชั่นได้รับส่วนลดสูงสุดมูลค่าถึง สองแสนสี่หมื่น บาท เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ต้องบอกเลยว่า เอ็ม จี Extender กระบะแคปเกียร์ธรรมดา ยกสูงนะคะ รุ่นนี้เป็นตัวท็อปสุด ปีการผลิตคือ สองพันยี่สิบสาม เดือน สาม นั่นก็คือเดือนมีนาคม ราคานี้เป็นราคาที่มีรถพร้อมส่งมอบทุกสี ย้ำว่าทุกสีเซลพี่นุ่นจัดโปรโมชั่นให้ในราคานี้เลย หรือคุณลูกค้าจะเลือกรับเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์สูงสุดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนสูงสุด แปดสิบสี่ เดือนก็ได้เลย คุณลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่ช่องทางเพจ Facebook เซลพี่นุ่น เอ็ม จี หรือช่องทาง YouTube เซลพี่นุ่นยืนหนึ่ง หรือจะโทรศัพท์สายตรงมาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สาม สอง แปด อีกหนึ่งช่องทาง at N U N E S A L E S M G at นุ่นเซล เอ็ม จี เป็น ไลน์ at Official ของพี่นุ่นเองนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอให้เซลล์พี่นุ่นด้วย คลิปหน้าอยากให้พี่นุ่นทำคลิปวิดีโอรถ เอ็ม จี รุ่นไหนพร้อมโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มอะไร ก็คอมเมนต์ผ่านใต้คลิปนี้ไว้ได้เลย วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ